ครับผม สวัสดีครั้งนะครับผมธนัทพงศ์คนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราแก้ปัญหาการเข้าและใช้งานแอป Smart อสมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มทำแบบสอบถาม ตรวจสุขภาพของพี่น้องอสมนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปหน้ารายงานแล้วก็เข้าไปที่ รายงานที่เราเพิ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับเพิ่มเมื่อสักครู่นี้ นะครับก็คือแบบสอบถามตรวจสุขภาพอสมนะครับพอคลิกเข้าไปแล้วก็จะขึ้นมานะฮะหน้า ระบบก็จะบอกว่าให้เริ่มทำแบบสอบถามนะครับก็คลิกเข้าไปข้างล่างนะครับ นะฮะคลิกเข้าไปนะครับพอคลิกเสร็จก็จะขึ้นนะชื่อนามสกุลของเรานะฮะ ขึ้นมานะครับเบอร์โทรศัพท์ ตรงนี้พี่น้องสมต้องไปเลือกเพศด้วยนะฮะต้องเลือกเพศด้วยเพศหญิงเพศชายนะครับนะแล้วก็ พอเลือกเสร็จนะฮะก็ กด นะครับอย่าลืมสถานภาพข้างล่างนะฮะเลือกด้วยนะครับนะฮะโสด สมรสหย่าร้างนะก็ติ๊กเข้าไปนะครับ นะพอติ๊กเสร็จก็จะขึ้นไปหน้าต่อไปนะฮะคือหน้าที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ให้กรอกเลข รหัส ของพื้นที่นะครับ นะของลำปางเราก็52000แล้วบางที่ก็5เป็น52100ก็แล้วแต่นะครับกรอกข้อมูลให้ครบนะฮะ พอกรอกเสร็จแล้วก็เลือกจังหวัดนะครับ ก็จะขึ้นมานะถ้า เราไม่รู้เลขรหัสไปรษณีย์ก็เลือกจังหวัดก็ได้แต่มีให้เลือกเยอะนะฮะ แต่ถ้าเรารู้ก็พิมพ์เข้าไป52000ก็จะขึ้นลำปางมา เราก็เลือกนะครับ พอเลือกเสร็จก็ ไปเลือก ตำบลนะฮะไปเลือกตำบลก็คลิกเข้าไปนะครับกดตกลงนะฮะพอเลือกตำบลเสร็จก็เลือกอำเภอตรงนี้แล้วแต่ครับบางคนก็เลือกอำเภอก่อนบางคนก็เลือกตำบลก่อนก็ได้นะฮะไม่เป็นไรนะครับ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็กรอกบ้านเลขที่ นะครับนี่ผมก็กรอกเป็นรพสตเนาะ นะครับหมู่อะไรใส่เข้าไปนะครับ ซอยถนนไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเว้นไว้เลยก็ได้เนาะแล้วกดถัดไปนะครับ ก็พอกดถัดไปนะครับก็จะเข้าสู่ ในเรื่องของการสอบถามละนะครับก็กรอกเข้าไปนะฮะตามที่ถามนะครับ ข้อ1ท่านมีโรคประจำตัวหรือไม่นะไม่มีก็ขีดเครื่องหมายขีดนะฮะตามนี้นะฮะห้ามเว้นนะเครื่องหมายขีด ท่านเคยมีประวัติแพ้ยาไหมก็ขีด นะครับ ท่านมีประวัติแพ้ยา อะไรระบุนะถ้าไม่มีเราก็ขีดไปนะครับ ท่านมีอาการ บิดาท่านมารดาท่านนะหรือญาติท่านมีเสียชีวิตด้วยโรคดังต่อไปนี้ไหม นะครับมีก็ขีดถูกไม่มีก็ขีด ว่าไม่มีนะฮะไม่ทราบก็ไม่ทราบนะครับเลือกให้ครบทุกช่อง นะครับครบทุกช่องนะครับเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะฮะพอกดหน้าถัดไปนะครับตรงนี้นะครับระบบก็จะขึ้นมาให้เรากรอกข้อมูลคัดกรองเนาะ ความดันโลหิตเป็นอย่างไรนะครับตัวบนตัวล่างเอามือกดไปที่ตรงข้างใต้คำว่าตัวค่าบนค่าล่างนะแล้วก็กรอกเข้าไป นะครับน้ำหนักก็เอามือจิ้มเข้าไปตรง ช่องที่ขึ้นเงาๆมาแล้วก็กรอกเข้าไปนะส่วนสูง นะระบบจะคำนวณค่า BMI ให้เราเองนะครับแต่ที่เราต้องกรอกก็คือ ค่ารอบเอวนะกรอกเป็นเซนติเมตรนะครับ ถ้าท่านใดไม่รู้เนาะนะฮะใส่กางเกงเบอร์32เอาใส่กางเกงเอวเบอร์30ก็ได้นะครับ ถ้าท่านไม่รู้นะฮะเอา 2.5 คูณ 30นะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับ75เซนติเมตรนะประมาณนี้เอา 2.5 คูณนะฮะถ้าท่านไม่มีสายรัด หรือ นึกไม่ออกบอกไม่ถูกใส่รอบ กางเกงเบอร์อะไรกระโปรงเบอร์อะไรก็เอา 2.5 คูณเข้าไปนะครับ โอเคก็กรอกข้อมูลคัดกรอง นะท่านก็กรอกเข้าไปเนาะตรงนี้สำคัญนะครับอย่างเช่นเนี้ยตรวจ เต้านมด้วยตนเองนะผู้ชายไม่ต้องกรอกนะครับเขาวงเล็บแล้วนะ เขาก็จะขึ้นเครื่องหมาย เป็นเงาเงาขึ้นมานะระบบเขาจะล็อกเลยนะ เพราะผมเป็นผู้ชาย ตรงนี้ไม่ต้องกรอกครับยังไงก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้น ผมก็จะตอบไม่ได้ว่า ถ้า เป็นผู้หญิง คลิกเข้าไปแล้วมันจะมีตรงไหนไปต่ออันนี้ก็เดี๋ยวรบกวนนะฮะถ้าท่านใดเป็น ผู้หญิงถ้าตรงนี้มีปัญหาก็แจ้งมานะครับ โอเคเนาะ ก็ประเมินความเสี่ยงแล้วก็ประเมินไปตามที่ระบบแจ้งนะครับผมก็ประเมินต่ำนะครับ คัดกรองความเสี่ยงความเครียด เราก็ ไม่มีความเครียดเราก็ไม่มีความเครียดนะครับตรงนี้พี่น้องอสมก็น่าจะมีความรู้แล้วเนาะในเรื่องการคัดกรองความเสี่ยงนะครับเพราะเราได้อบรมมาแล้วเป็นอสมเชี่ยวชาญแล้ว นะครับคัดกรอง ซึมเศร้า 2Q นะครับผมก็ปกติดีนะไม่เป็นไรนะบ้าๆบอๆไปตามนั้น นะครับตรวจคัดกรองทางห้องปฏิบัติการอสมอายุ35 ปีขึ้นไปตรวจอะไรครับ ก็ต้องตรวจผลน้ำตาลในเส้นเลือดเนาะ นะครับผลน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ ค่าน้ำตาลนะหลังอดอาหารอย่างน้อย6 ชั่วโมง นะเมื่อกี้เกือบบอก6 เดือนไป6 ชั่วโมง นะครับ มีค่าเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปอันนี้ผมก็ใส่นะฮะใส่เข้าไป นะครับตรวจอุจจาระไม่พบพยาธิใช่ไหม นะ ตรวจเมื่อไหร่นะครับปีนี้มันก็มีแค่ ปกติกับผิดปกติถ้าเราไม่ได้ตรวจก็ปกติไปก็แล้วกันนะครับ ประมาณนั้น นะมะเร็งลำไส้นะ ก็ไม่ได้ตรวจอีกก็ ผลเป็นลบ เนาะถ้าตรวจก็ค่อยเอาผลมาใส่นะครับ ก็ตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะก็บอกไป คราวนี้คือตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะด้วยวิธี HPV นะ เฉพาะผู้หญิงนะครับผู้ชายไม่ต้องไปตรวจเนาะไม่มี